หญ้า
สาหร่ายเปล่า
อันนี้ ลายลายเหมือนงูใช่ไหม
ไหน
เนี่ย
งูตายอะเนี่ย
ใช่ไหมอาจจะเป็นซากงูเหรอ แล้วก็มีปลา
เราออกเดินทางต่อ ผ่านไร่ชาวบ้านบนถนนหมายเลข 4023 มุ่งตรงไปที่อำเภอ มะขาม
เราออกเดินทางจากน้ำตกเขาชะเมานะคะ
เพื่อไป จุด สุดจุด
ไปที่
ท่องเที่ยวที่สองวัด
อุทยานแห่งชาติ
เขาบรรจบ
น้ำตก15ชั้น
ถนนมันเป็นถนน
โดยใช้ทางหลวงชนบทค่ะ
ทางหลวงชนบท
ใช้ระยะทางที่จะไปน้ำตก15ชั้น ใช้ ระยะทาง45กิโลเมตร
อุทยานแห่งชาติ
อยู่ตำบลขุนช่องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัด
น้ำตก 15ชั้น
จันทบุรีนะคะ
คลิปที่ไปน้ำตกเขาชะเมาต้องขอโทษทีนะคะ อยู่จังหวัดระยองค่ะอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็การเล่าเรื่อง เนื่องจากว่าไมค์ขัดข้องนะคะ ก็เล่าเรื่องไม่ได้ฟังชัดค่ะ เราเล่าถึงเจ้าพ่อเขาชะเมานะคะ ที่เป็นคนจีนนำเรือสำเภาเข้ามาค้าขาย ในสมัยล้านนานะคะ เป็นเรื่องเล่าที่อยู่ในวัดเขาชะเมา แต่ว่าเสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะคะเนื่องจากไมค์ขัดข้องนะคะ
อ๋ออยากมาอยู่ด้วยกันเนาะ
ต้องขออภัยค่ะ
แมว
เป็นเรื่องเล่าของเจ้าพ่อเขาชะเมา
แมวเขา
นายทองแซ่เตี้ยวนะคะ
แมวเขา
เป็นชาวจีนชาวฮกเกี้ยนนะคะ ก็ไปหาอ่านได้ในบันทึกที่อยู่ที่วัด เขาชะเมานะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางเข้าสู่อุทยานแห่งชาติ น้ำตก15ชั้นแล้วค่ะ ก็ให้ระวัง เจ้าของบ้านนิดนึง ก็มีร่องรอยของการเดินของเจ้าของบ้านนะคะ มีเป็นระยะระยะเป็น เดินไปก็ ถ่ายอุจจาระไป เจ้าของบ้านน่าจะใจดีอยู่นะคะ นักท่องเที่ยวก็มีอยู่ ลานกางเต็นท์กว้างสวย ห้องน้ำสะอาดค่ะ ตอนนี้เราก็ เดินขับรถขึ้นมาจนถึงน้ำตก เขา15ชั้
นะคะ เป็นลานจอดรถค่ะ เราจะจอดรถไว้แล้วก็ ออกเดินกันละค่ะทีนี้ เราก็พาเดินชื่นชมกับธรรมชาติแล้วก็เสียงน้ำไหลนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ กล้องอาจจะส่ายไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากเดิน ตอนนี้เราก็จะเริ่มเดินขึ้นชั้นที่1กันแล้วค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยดูให้เราดูแลเรานะคะ เป็นระยะระยะค่ะ เนื่องจากเจ้าของบ้าน ชอบลงมา เดินเล่นกับเราด้วย ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ช่วย กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ อันนี้เป็นแผนผังการเดินขึ้นน้ำตกนะคะ จะมีปักไว้ตรงจุดเริ่มต้นของการเดินนะคะ เพื่อนๆก็ดูได้นะคะว่าเราจะเริ่มเดินจากตรงไหนกัน โอ้ย เพื่อนที่ชอบออกแนวผจญภัยน่าจะชอบนะคะ น้ำตก 15 ชั้น แต่ก็ต้องเดินระวังนิดนึงสำหรับคนมีอายุนะคะ มันไม่ได้เป็นทางเรียบๆค่ะ มันมีก้อนหินก้อนกรวดขวางเราอยู่ตลอดเวลา น้ำก็เย็นสบายดีค่ะ เขาคิชฌกูฏ เราก็ออกจากเขา15ชั้นนะคะ เพื่อไป
เป็นอำเภอของจังหวัดจันทบุรีอำเภอหนึ่ง
จุดหมาย ที่หนึ่งที่เราอยากไปคือวัดเขาบรรจบนะคะ
อำเภอเขาคิช
มันจะอยู่ในอำเภอมะขามค่ะ แต่เราแค่ผ่านอำเภอเขาคิชฌกูฏของจังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะ เป็นเทือกเขาที่สูง เสียดฟ้าเลยค่ะ มีปุยเมฆด้วย เห็นปุยเมฆ เส้นทางไปวัดเขาบรรจบ เขาบอกว่าสองเขาจะมาบรรจบกัน เขาคิช
กูดและเขาสอยดาว ยังไม่เขาสองลูกที่จะมาบรรจบกัน
ยังไม่ถึง อีกไกล
เป็นเขาคิชฌกูฏและเขาสอยดาวค่ะ
สวนเงาะสวนทุเรียนมีตลอดทางเลย
ที่วัดเขาบรรจบนี้นะคะ จะมี
โอ้
อีก
ต้นไม้
ย
200 เมตรเลี้ยวซ้าย
ซึ่ง ชาวบ้านทำเป็นประตูเพื่อที่พระเนี่ยจะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายอีก 200 เมตรสิ
ลงมาปฏิบัติธรรมขึ้นเขา
เลี้ยวซ้าย
แล้วให้ชาวบ้านขึ้นไปฟังพระปฏิบัติธรรม
เลี้ยวซ้าย
ได้สะดวกนะคะเขาจึงเจาะ
เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ
เอาเลี้ยวขวาอีก
ต้นไม้เป็นประตู ชาวบ้านเรียกว่าประตูสู่สวรรค์
ยังไงวะ
ว่าไม่ใช่นี่
ค่ะเราก็จะไปดูกันนะคะ
ป้ายก็ไม่มี ก็ไม่รู้
นำทางโดยสิริตลอดทางค่ะ
อ๋อแสดงว่าเรา ไม่ถึง
สิริ
เมื่อกี้บอก 200 เลี้ยวไง
พาเราไปค่ะ
อ๋อเราก็งง
แต่ก่อนที่เราจะไปเป็นลำธารน้ำสวยค่ะเขาบรรจบ
เราผ่านสถานที่ที่เป็นสวนทุเรียนที่วัด
เราได้ผ่านสถานที่หนึ่งนะคะด้วยนะ
เราก็ได้แวะ ชมด้วยนะคะการ
ซึ่งเป็นลำธารน้ำสวยมาก